สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม Isuzu ตัวเตี้ยขอบ 16 นะคะ ลูกค้าออกรถมาเป็นล้อกระทะขอบ 15 ค่ะนะคะ ออกจากศูนย์มาแล้วนะคะ อยากจะหาล้อสเปคเดิมๆนะคะ อยากได้ล้อตัวท็อปแม็กพร้อมยางได้เลยค่ะ ทางร้านมีนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตัวสีบรอนซ์นะคะ ตัวเริ่มต้นขอบ 16 ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นแม็กพร้อมยางนะคะของ Isuzu ตัวเตี้ยจะเป็นขอบขนาด 16 ค่ะ 215 70 R16 นะคะยางมาคู่ตัว Bridgestone Duravit ค่ะ รุ่น R611 ยางปี 2022 ค่ะ ของทางร้านก็จะเป็นล้อป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ ของลูกค้าค่ะ รับรถแล้ววิ่งมาทางร้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูยางนะคะ ว่ายางถ้าเกิดว่าถอดจากศูนย์นะคะ จะใหม่ขนาดไหนนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นล้อตัวท็อปรุ่นนี้นะคะ ชุดละ 15,000 บาทค่ะ แม็กพร้อมยางเลยนะคะ ลูกค้าขานะคะจะเป็น ล้อตัวท็อปค่ะ สีแม็กก็จะเป็นสี two-tone นะคะ รุ่นนี้ใส่กับรถสีไหนก็ขึ้นใส่กับรถสีไหนก็สวยค่ะ มากกว่าความสวยนะก็จะได้ความแข็งแรงทนทานรักษาง่ายค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะนะคะน้องก็เช็ดยางให้ดูนะคะใหม่มากๆนะคะ เส้นสีตุ่มหน้ายางอยู่ครบเลยค่ะ แล้วไปดูของลูกค้ากันนะคะ ลูกค้าก็รับรถแล้ววันนี้นะคะ วิ่งมาที่ร้านเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นยางที่วิ่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนะคะ พี่ๆก็จะดูรู้และก็ดูออกเนาะนะคะ สามารถ turn ได้ค่ะ ของเก่ารับ turn นะคะ ก็ลดหลั่นกันไปนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ขอบพระคุณค่ะ ทางร้านเรามี 2 สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่ปทุมธานีก็คือที่นี่ค่ะ และสาขา 2 อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ราคาที่สาขา 2 อาจจะสูงกว่า 500-1,000 บาท